รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นาย Pitak Chaiyapan ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโละป่าห้า ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโละป่าห้าได้รับอนุญาตจากทางราชการให้เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2501 โดยทำการสอนในชั้นเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 มีนักเรียนทั้งสิ้น 43 คน มีนายมนู บรรลุศักดิ์ มีทำหน้าที่ครูใหญ่ และครูผู้สอน โรงเรียนมีเนื้อที่ 12 ไร่ 25 ตารางวา ปัจจุบันโรงเรียนบ้านโละป่าห้าตั้งอยู่เลขที่ 149 หมู่ที่ 7 ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 125 คน ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 8 คน อัตราจ้าง 3 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักเรียนรู้ประหยัดและออม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ก้าวไกลวิชาการประสานชุมชน การบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการจัดการศึกษานั้น ต้องประกอบด้วยตัวป้อนที่สำคัญได้แก่ การนำองค์กรที่มีภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษา การวิเคราะห์สภาพบริบทขององค์กร เพื่อร่วมกันกำหนดวิสัยพันธกิจเป้าประสงค์ แผนกลยุทธ์ และนำสู่การปฏิบัติด้วยแผนงานโครงการ การจัดองค์ความรู้และปัจจัยการบริหาร 4M Man Money Material Management ผ่านกระบวนการทำงานด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ในการร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ ร่วมประเมินและร่วมปรับปรุงโดยใช้ LPH 5G Model ปัจจัยและเงื่อนไขความสำเร็จได้แก่ การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ การพัฒนากระบวนการบริหารงาน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ประเด็นที่ 1 ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโละป่าห้ามีกระบวนการกำหนดนโยบายในการดำเนินงาน การบริหารจัดการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการจัดทำปฏิทินปฏิบัติงานประกันคุณภาพภายใน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินมาตรฐาน เพื่อติดตามตรวจสอบการดำเนินงานของสถานศึกษา โดยในภาคเรียนปัจจุบันได้สานต่อกลยุทธ์วิสัยทัศน์และพันธกิจ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2563 เพื่อให้การบริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง โดยได้ดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติการ ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชน และผู้ปกครอง และหน่วยงานเครือข่าย เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและพัฒนาสถานศึกษาเป็นอย่างดี ประเด็นที่ 2 ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโละป่าห้ามีกระบวนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการประเมินผลการใช้หลักสูตร ทั้งนี้โรงเรียนได้ประกาศใช้หลักสูตรสถานศึกษาพุทธศักราช 2561 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2563 ตามหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 มีกระบวนการบริหารจัดการเรียนรู้ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการ ใช้กระบวนการนิเทศการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง มีการนำนวัตกรรมมาใช้ในการยกระดับคุณภาพทางการศึกษา เช่น การใช้โปรแกรม AITP เพื่อเตรียมความพร้อมการทดสอบ ONET การใช้โปรแกรม TAP เพื่อวิเคราะห์ผลการสอบ RT ONET ข้อสอบมาตรฐานกลางในทุกระดับชั้น เป็นต้น ประเด็นที่ 3 ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโละป่าห้าได้กำหนดโครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายได้แก่ งานงบประมาณ ได้ดำเนินการตามแผนการใช้งบประมาณประจำปี ที่ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการดำเนินงานการจัดซื้อจัดจ้าง ถูกต้องตามระเบียบการเงินและพัสดุอย่างเคร่งครัด งานวิชาการ ได้ส่งเสริมให้คุณครูมีวิธีการสอนและการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในการวางแผนการสอนและบันทึกหลังการสอน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโดยการจัดหาทุนการศึกษา การเยี่ยมบ้าน การดูแลช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ งานบุคลากร มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาสายงานการสอน เพื่อใช้สำหรับประเมินผลการปฏิบัติงาน และส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากร มีการพัฒนาตนเองในด้านความรู้อย่างสม่ำเสมอ งานบริหารทั่วไป มีการบริหารจัดการอาคารสถานที่เพื่อให้ใช้ประโยชน์สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีห้องเรียนครบทุกชั้น ตลอดจนห้องปฏิบัติการต่างๆ พร้อมทั้งได้จัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นที่ 4 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโละป่าห้าได้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการอบรมสัมมนา และศึกษาจากเอกสารต่างๆ รวมถึงการศึกษาเรียนรู้ระบบออนไลน์ เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา และสามารถขับเคลื่อนกระบวนการ PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาการเรียนการสอน ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนในการสร้างชุมชนและการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ประเด็นที่ 5 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้สามารถอ่านและเขียนได้ เพื่อให้นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ และพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้สะอาดร่มรื่นปลอดภัย ดำรงตำแหน่งเลขานุการคณะกรรมการบริหารกลุ่มโรงเรียน ดำเนินกิจกรรมระดับกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายตามคำสั่งของกลุ่มโรงเรียนเครือข่าย